สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับกับโหมด Raid Boss ซึ่งสัปดาห์นี้ก็เป็นบอสตัวใหม่เลยนั่นเองนะครับ Geburah ก็ถือว่าเป็นบอสที่ยากมากนะถ้าเกิดตัวละครไม่พร้อมจริงๆเนี่ยเรียกได้ว่า Extreme ยังเหนื่อยเลยนะครับ insane นี้แทบจะเป็นไปไม่ได้นะแต่ของผมเนี่ยก็ลงได้แค่ insane นะ Torment ค่อยว่ากันรอบหน้าแล้วกันนะครับโอเคสำหรับรอบนี้ insane เป็นไงไปดู สำหรับทีมที่ใช้นะครับก็แบ่งเป็น2ทีมนะทีมแรกเนี่ยถ้าเกิดใครเล่นดีอาจจะจบได้ในทีมนี้เลยก็ว่าได้นะครับก็มีมากิเอามาลดเกราะนะอาสนะชุดนักเรียนนะครับก็เอามา buff ให้กับตัว special นะ มารีไอดอลเอามา heal ตัวฮีเตอร์แล้วก็มิเนะไอดอลเอาไว้ย้ายตำแหน่งทีมนั่นเอง ส่วน special ก็เป็นชิโรโกะชุดว่ายน้ำลดคอร์สเร่งคอร์สแล้วก็ซาสึกินะครับตัวยืมเพื่อนมาก็เป็นตัว damage เป้าเดี่ยวนั่นเองนะครับ สำหรับ Geburah นะครับเริ่มมาเนี่ยแนะนำเลยว่าให้ heal ให้ฮีเตอร์เรา overload ไปก่อนเลย มันจะช่วยเรื่องของเร่ง cost แล้วก็ damage ที่เราทำได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ต่อจากนั้นก็ โยน damage เป็นชุดๆไปนะเอาซาสึกิโยนแล้วก็ buff อาสึนะลดเกราะให้เรียบร้อยแล้วก็รอคอส10อีกรอบนึงโยนไปเรื่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยการย้ายตำแหน่งสำคัญมากเพราะว่าเราจะต้องไม่ให้นักเรียนบนสนามเราเนี่ยติด freeze เพราะถ้าติด freeze เมื่อไหร่เนี่ย เราใช้อะไรไม่ได้เลยนะ skill ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นปัญหากับการวน skill อย่างมาก ต่อไปปัญหาเรื่องของเสาน้ำแข็ง ตรงนี้เนี่ยเราปล่อยไปเลยเราไม่ต้องสนใจเยอะนะครับก็รอให้เกราะเขาหายไปก่อนเดี๋ยวเขาจะตัดเลือดตัวเองทิ้งส่วนหนึ่ง เท่านี้ก็สามารถใช้ชิโรโกะเนี่ยจัดการเสาน้ำแข็งทิ้งได้นะ แล้วก็ข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งสำหรับการเติมฮีเตอร์เราเติมให้เต็มหลังจากเสาน้ำแข็งพังไปก็พอแล้วนะครับที่เหลือก็ประคองไม่ให้ต่ำกว่า 30% แค่นั้นพอ ทีนี้ก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับโยน damage ไป buff อาสึนะไป ลดเกราะบอสไป พอวนอีกทีหนึ่งเราลดเกราะไปก่อนหน้านี้แล้วก็เปลี่ยนเป็น skill ย้ายตำแหน่งของมิเนะไอดอลก็ได้นะครับ แล้วในกรณีที่ฮีเตอร์เรากำลังจะดับ ก็คือเหลือต่ำกว่า 30% เนี่ย ก็คือแนะนำว่าให้ heal หลังจากที่ตอนเสาน้ำแข็งแตกนะครับเพื่อทำให้มันติด overload อีกรอบหนึ่งแค่นั้นพอ ประมาณนี้นะ แล้วก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องห่วงว่านักเรียนจะตายนะถ้าเกิด นักเรียน3ดาวแล้วเกราะเหลืองสำหรับ insane นี้ไม่ตายแน่นอนอันนี้ confirm นอกจากว่าคุณเล่นพลาดแค่นั้นเอง นะ ประมาณนี้นะครับ
総攻撃よ。参ります。あなたに届きますように。聞いてきてる。狙いは正確。見逃さないよ。
この思い、受け取ってください。パンデモニウムソサエティ、総攻撃よ。皆様ご一緒に見逃さないよ。
本物だ。
この思い、受け取ってください。
狙いは正確。
あなたに届きますように。パンデモニウムソサエティ、総攻撃よ。
この
この思い、受け取ってください。
狙いは正確。
この思い、受け取ってください。聞いてきたでしょ。
見逃さないよ。
あなたに届きますように。これが私の
狙いは正確。
この思い、受け取ってください。
逃がさない。
ทีมที่ 2 นี่เป็นทีมเก็บตกนะ ก็มีโฮชิโนะคอมแบทนะครับ เป็นแบบโหมดป้องกันด้วยนะ ก็ช่วยในเรื่องของยิงลดเกราะได้นะครับซากิชุดว่ายน้ำอันนี้เอามา passive อย่างเดียว เพราะว่ามียูกะชุดนอนแล้วนั่นเองนะครับ เอามาลดเกราะอีกฝั่งด้วย มิโมริเอามาย้ายตำแหน่งนะครับ แล้วก็ special เป็นเซรีนะเอามา heal แล้วก็ฮิบิกินะครับ เอามาโจมตีนั่นเอง สำหรับทีมนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปทีมเก็บตกเนาะเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ มาถึงก็ heal heater เหมือนเดิม แล้วก็ เราใช้อยู่4 skill อยู่แล้วก็วน4 skill ไปเลยนะครับ โยนฮิบิกิลดเกราะใส่ ย้ายตำแหน่ง heal เนี่ยวนอยู่4 skill เนี่ยวนไปเรื่อยๆ แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะสำหรับทีมนี้
具合の悪い人だから。
ターゲットを直撃。
ก็จบกันไปนะครับสำหรับ Geburah ระดับ insane ในรอบนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นบอสตัวใหม่ที่วุ่นวาย แต่คอนเซปต์จริงๆเรียบง่ายนะ ก็คือขอแค่เป็นตัว damage special แค่ปัญหาตอนนี้คือตัว special เราไม่มี damage เยอะพอนะครับ มีแค่ซัสึกิที่สามารถทำ damage แบบเวอร์ๆได้ ส่วนตัวอื่นๆมันจะอยู่ประมาณ 60% 70% ของที่ซัสึกิทำได้แค่นั้นเอง นะครับ โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุน ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ สามารถ support ผมได้ทุกเมื่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ support มาโดยตลอดนะ Discord ตอนนี้ก็มีเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองแล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามา community พูดคุยกันได้นะครับ ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเช่นกัน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย